พัทลุง เมืองศาสตร์ศิลป์ถิ่นหนังลุงโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน ท่องเที่ยวชุมชนคนสัญจร ล่องแรมลอน แลเขาป่า ทุ่งนาเล เมืองพัทลุง ตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ย ทำเลที่ตั้งชัยภูมิ มังกรน้ำ หลังอิงผานหน้าทะเล เทือกทิวเขาบรรทัด เหนือจรดใต้ ที่ราบสูงทางทิศตะวันตก ค่อยๆ ลาดเอียงมาทางทิศตะวันออก สู่ผืนน้ำ ทะเลสาบอันกว้างไกล กระแสลมพัดไหล จะลากเอามวลอากาศเย็นบนพื้นผิว เกิดพลังงานตามกฎธรรมชาติ สถานที่ใดอากาศใสบริสุทธิ์ ไร้มลพิษ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ลมพัดผ่านถ่ายเทได้ดี สถานที่นั้นย่อมมีแต่ความสุข
สวยทุกจุดบริสุทธิ์ทุกมุมเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงมาสัมผัสกับวิถีชุมชนเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมท้องถิ่นพร้อมภูมิปัญญาชาวบ้านและสัมผัสความสวยงามกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือว่าบุคคลทั่วไปได้มาสัมผัสกับวิถีทางธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกาะหมากเรามีเส้นทางที่จะเชื่อมโยงเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางน้ำสายมูนะครับที่ชอบไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียนรู้แห่งอารยธรรมที่วัดวาอารามนะครับโดยเฉพาะภัทรารามหรือว่าวัดบ้านแหลมกรวดซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบบริเวณลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ และก็ไปที่วัดก่อโคบต้องการที่จะดูแสงสวยๆยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ไป ที่ไปสักการะเจดีย์ก็เรียกว่าเจดีย์นาคีและก็นาคานะครับหรือว่าเจดีย์ทองที่เรียกกันนะครับนะครับพระอาทิตย์ตกก็ต้องไปที่ชมดาวรันยอกินร้อยปล่อยล้านได้นะครับกินในราคาหลักร้อยนี่ครับ แต่ว่าเราได้ปล่อยทำกิจกรรมปล่อยแม่พันธุ์หรือว่าลูกกุ้งก้ามกรามคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลสาบสงขลานี่เป็นหลักล้านเลยนะครับที่อุโมงค์ต้นยางนะครับซึ่งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดบ้านเขาชันและก็หมู่ที่เจ็ดบ้านเขาชันนี้เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับในอดีตเสด็จพ่อรอห้าเคยเสด็จประพาสเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับอาหาร พื้นถิ่นที่เป็นมนต์มีเสน่ห์มากนะครับในตำบลเกาะหมากคือกุ้งก้ามกราม โดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามเนี่ยครับเป็นกุ้งสามน้ำและก็มีปลาไม่ว่าจะเป็นปลาขี้ตังปลาหัวโม่งนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นอาหารทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็เหมาะสำหรับบริการนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงทั้งปีเลยจะมีกุ้งก้ามกราม ให้บริการให้กับนักท่องเที่ยวตลอดครับ
นูเล นี่นา นั่นป่า โน่นเขา เขาป่านาเล มีเพ เมืองลุง เขาป่านาเล เสน่ห์เมืองลุง สุดชิล feel good สุขใจเซอร์ไพรส์ได้ทั้งปี และพบกันที่พัทลุงนะครับ